เอาแล้วสิสตรีมเมอร์ ROV ลองมาเล่น Mobilelegends ทีเดียวติดใจเลยละสิสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้999อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ซินดี้แล้วก็คุณเอก HybridX ยังคงอยู่กับเกมที่เป็นกระแสร้อนแรงในตอนนี้นั่นก็คือ Mobilegendsbangbang ซึ่งแน่นอนว่าซินดี้ก็จะมาหัดเล่นตัวใหม่ๆด้วยอย่างเช่นอาลูกาจำได้ว่าเคยเล่นไปครั้งสองครั้งนะแต่ว่า skin เนี้ยยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะบอกตามตรงว่าเท่มากๆ แล้วถ้า skin นี้วนกลับมาขายอีกครั้งเนี่ยบอกเลยว่าซินดี้ไม่พลาดแน่นอน และก็แน่นอนคิดจะเติมเกมให้เติมกับร้านนี้เลย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Mobilegendsbangbang บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ROV มันคมชัดคนไทยเลยติดกันไป mobile ไปเลยละกัน ก็อย่างที่เอกได้ทำคลิปบอกอะครับว่าเรื่องภาพอะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ มันก็เหมือนกับสเปคอะสเปคคนเราอะ ผมอาจจะชอบแบบคนผมสั้น คุณอาจจะชอบแบบคนผมยาว มองว่าเรื่องภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องของแล้วแต่บุคคลมากกว่านะครับ ROV ก็สนุก Mobilelegends ก็สนุกครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาเกมอื่นมาเปรียบเทียบกันนะครับ คือคุณรู้สึกสนุกกับเกมอะไรอ่ะ คุณก็เล่นเกมนั้นนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะทุกคนเรื่องรสนิยมเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากลองอะไรใหม่ๆ ก็ให้มาที่เกมนี้เลยบอกเลยว่าสนุกสุดๆ แล้วก็แน่นอนตอนนี้ซินดี้กำลังฝึกหัดเล่นตัวละครใหม่ๆ ที่ยังเล่นไม่ช่ำอย่างเช่นอาลูกาดลานเซลอดเฟดลิน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเป้าหมายในปีนี้เนี่ยก็คือการหัดเล่นฮีโร่ตำแหน่ง jungle ให้เชี่ยวชาญได้หลายๆตัว เวลามาเล่นรีวิว skin หรือทำคลิปเนี่ยจะได้ไม่ขายขำไงคะครีครี
ปลาเกียวผมไม่มีอ่ะ ผมมีแค่เนี้ยครับ อยากดูตัวอะไรเร็ว9วิเร็ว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  ผมไม่เคยเล่นอลิสผมลองเล่นอลิสนี่ไงเล่นไป2เกมแล้วอลิสอ่ะผมลองเล่นเลย อ่ะผมลองเล่นอลิสโอเค
จะว่าไปอลิสก็เป็นตัวที่ซินดี้ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่ว่าในวันนี้ซินดี้จะมาหัดเล่นตัวนี้จ้า นั่นก็คืออาลูกานั่นเอง ซึ่งเป็นตัวที่แอบโหดเลยนะใน meta นี้ แถมยังหล่อมากๆอีกด้วย อุ๊ย นี่บัตรเช่า
เกมหน้าเดี๋ยวเล่นซันโอเคครับได้เดี๋ยวเกมหน้าจดเอาไว้ว่าจะเล่นซัน
อย่าบอกนะว่ายายลิงจ่อนั่นน่ะ โอ้โห ตัวอ่อนเลยนะ ใครเขาสรรหาแนะนำคุณเอกกันคะเนี่ยแต่ในตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เกม ซึ่งทีมเราเนี่ยประกอบไปด้วยอาลูกาลูน็อกซ์เกรนเจอร์อลิสแล้วก็ไดเกียว พอใช้แล้วเครื่องฟรีซสตาร์ทติดง่าย ไปเลยกันเลยค่ะ เอ๊ะพี่ซินดี้เมื่อกี้มุกอะไรอะเกิดไม่ทันจริงๆ อ๋อเลิกแอปนะ พวกที่บอกว่าเกิดไม่ทันเนี่ยเผลอแอบคบเป็นสี่สาวในโฆษณาด้วยละมั้ง
เฮ้ยมันแหลมจัดเลยน้อง
Request backup.
เห็นแล้วล่ะค่ะว่าคุณเอกเนี่ยกำลังตั้งใจที่จะสู้รบปรบมือกับยาย Xbox ซินดี้ก็ว่าจะเข้ามาแกงด้วยเลย แต่ว่ามันมีอมตะไงมันก็เลยหลุดรอดไปได้ เลยแวะมาตีปูเสฉวนตรงนี้แก้เขิน แล้วมันยังทำทรงพ่นไฟจะมาลาดอีกนะหน่อยแน่เจ้านี่จะปล่อยให้รอดไปก่อนละกัน จากนั้นพวกเราสองสามคนก็มาแออัดกันอยู่ตรงพุ่มเล็กๆ เชื่อสิว่าพวกมันเนี่ยจะต้องวิ่งแห่กันเข้ามาตรงหน้าเต่าแน่นอน แล้วพี่ไทเกียวของเราเนี่ยพุ่งเข้าไปเปิดแบบนี้เฮ้ยซินดี้ก็สับเข้าไปดิ เปิดได้สวยมากเลยค่ะพี่โรม เฮ้ยแต่ว่าไอ้นี่มันผลักซินดี้อะตีเข้าไปค่ะยายนานนะ โอ้โห แล้ว passive มันเด้งไง มันก็เลยวิ่งจุกๆไปนู่นแล้ว แต่ว่าไอเด็กเล่นไฟเนี่ยมันก็วิ่งตามหลังมา POV เป็นเบเบดอะนะ ได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกัน
อ้าวชิบหาย ป่าแตก คุณซินดี้แตก
ใช่แล้วแหละเพราะว่าพวกเก้งนะมันชอบแกล้งคราวเนี้ยได้เวลามายื้อแย่งเต่าตรงนี้แล้วล่ะค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอยากจะมีซีนนะถ้างั้นก็ได้เวลาส่วนละเฮ้ยรีบวิ่งหนีออกไปเลยนะ แต่ว่าเต่าค่ะโอ้ my god รับไม่ทันน่ะ ก็เลยโดนนางโรเจอร์เกก้ามปูซัดเข่าคู่เข่าคุณธรรมเข้าให้ที่เหลือต่อด้วยนะเพื่อนๆซินดี้ไม่ไหวละ bye
เอกไม่ไหวแล้วอะ โลมากแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อยเพราะว่าเราจะไปล่า Xbox แบบสบายใจ กันไป 3 คนแบบนี้เลยแหละคราวนี้แกไม่รอดแน่ว้า เอ้ยมันเป็นอะไรแต่มันฟิกเข้าบ้านอีกแล้วแอบน่ารำคาญนะนังตัวเนี้ยตุยยากชิบเป่งเฮ้ยเอาดีความสมดุลของเกมมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงโน้นคือช็อตเนี้ยเนี่ยมันมารุมมาตุ้มกันมากใครเป็นใครไม่รู้ไปดูกันเอาเองแต่ว่าตอนเนี้ยคือเพื่อนของเราเนี่ยเข้าไปเซตไฟแล้วโอ้โหแล้วรวบสวยจัดอะ
หูทำไมเด้งเลือดเยอะจังอะ หุย เด้งเลือดโคตรเยอะ
อ้าวเฮ้ยแล้วถ้าฝั่งตรงข้ามจะล้มลงไปกองระเนระนาดกันขนาดนี้เต่าน้อยเนี่ยก็ต้องเป็นของซินดี้ละว่าแต่ว่าเล่นมา6 นาทียังคิวใครไม่ได้เลยอะไม่มีใครว่าอะไรหรอกนะก็บอกไปแล้วไงว่าหัดเล่นเว้ย
ねえ、ダーリン。私こそ血の女王の前にひれ伏せ。
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะซินดี้ก็มองไม่ค่อยทันน่ะอ๋อไม่เป็นไรหรอกนะรอ cooldown แค่1 นาทีเองแต่ตอนนี้ซินดี้จะบรรเลงเพลงดาบและไปค่ะสับกลางหลังและไอเด็กเปรตที่ไหนมันมาเตะหลังฉันฟะเดี๋ยวก่อนเถอะนะขอเอาตัวนี้ก่อนละกันตามมาต่อด้วยเพื่อนของมันแล้วก็เหลือแกแล้วสินะมานี่มาให้ฉันฟาดให้หนำใจหวดเข้าไปเรียบร้อยโฮมรันส่วนนางหนูนาน่านี่ดูท่าว่าจะมี passive อะฟาดไปละกันรอบหน้าแกไม่รอดแน่เตรียมตัวเอาไว้ให้ดี
คุณซินดี้ดิวะ ลัด อ้าว คุณซินดี้ดิวะ
ช่างเป็นเสียงอ้าวที่สิ้นหวังมากๆเลยนะคะเมื่อตะกี้ เฮ้ยเห็นใครวิ่งแวบๆผ่านมาทางนี้พอดี ขอแวะไปเหยียบวิ่งไวแล้วก็สับเข้าให้กลางหลังเขาเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะมีคนติดใจในความโหดของอาริสแม่สาวดาวยั่วตัวนี้ ส่วนซินดี้ที่เพิ่งตีเต่าน้อยตัวนี้เสร็จก็ว่าจะกลับไปฟาร์มต่อแบบสบายใจ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยจะอยู่กันโคตรไกลว่าจะไม่มีการบวกกันนะคะ แป๊บนึงค่ะขอเอาแดงก่อน
เฮ้ย
赤きアビスに溺れ
เลขสวยไหมเลขสวยไหม จังหวะนี้พอจะเป็น top five Mobile Legends ได้ไหมครับ จังหวะเนี้ย
โอ้ my god เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ คือเพื่อนเราเปิดสวยมากอะซินดี้ที่เพิ่งมาไงตลาดวายหมดแล้วมั้งอะมีอะไรให้เล่นบ้างคะตรงเนี้ย เพลงนี้แอบขึ้นมาในหัวเลยค่ะว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
ほら、あなたの血の女王。
และจังหวะนี้เอกสวยไหม3ตัวรวบหมด
คุณเอกเนี่ยก็เรียนรู้ได้ไวดีจริงๆเลยนะคะ ส่วนซินดี้ก็พร้อมแล้วค่ะที่จะพุ่งเข้าไปสับขาป้อมเลย โอ๊ยถ้าไม่ติดว่าเกมนี้ป้อมก็ตีแรงนะ ฉันจะเอาอีกตัวหนึ่งแล้ว แต่กลัวว่ามันจะตลกกันดิ
แต่แม่งตายตัวเดียวเองว่ะเฮ้ยคุณซินดี้ โอ้โหสนุกว่ะเล่นรวบๆอย่างเงี้ย
และในขณะที่พวกเรากำลังลุมบูชายันเจ้าพ่อโพไซดอนอยู่เพลินๆก็แอบเห็นว่าใครไปเดินทะเลอะทะล่าอยู่ตรงเลนล่างคะ
คือแบบมันเวอร์ไปป่าวะแชท โอ้กูว่าไม่ใช่แล้วไอตัวล่างเนี่ยไอตัวล่างนี่ไม่ใช่แล้ว ไอที่หน้าคุณเนียนอะตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะแม่งแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ด้วย โรเจอร์เฮ้ย เอาดี
เพื่อนๆแกคิดว่าเราจะล้วงไอ้เอ็กบ็อกหน้าติ่มนี้ได้ไหม ฟิกอีกละฟิกเก่งเอานี่มาดูค่ะช็อตเนี้ยทำให้ฉันรู้ว่าอ๋อ ถ้าจะไล่ได้ไกลขนาดนี้นะก็ไม่แปลกหรอกค่ะว่าทำไมตัวนี้มันถึงโหดอะอาลูกาตัวอะไรอะพุ่งเข้าไปฟาดฟาดฟาดกร้าวใจสุดๆไปเลยอะแบบนี้แต่งค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณซินดี้ดิวะ เฮ้ย คุณซินดี้ดิวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูวาร์ปมาได้ไงพี่
คนอะไรปาบอลเข้าไปแล้วก็ลืมเองซึ่งงานว่าตอนนี้โพไซดอนของฉันเนี่ยมาเยี่ยมเยียนฝั่งตรงข้ามละแล้วถ้าฝั่งตรงข้ามจะล้มลงไปสี่แบบนี้เห็นทีว่าจะ easy game easy life เลยหรือไม่คะครีครีเฮ้ยเอาดีตัวเนี้ยมันโหดอยู่นะเอาไปเลยตำแหน่งลูกละเย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบสบายใจ
เชี่ย
私
สนุกว่ะ teamfight โหเต็มหลอดอะ teamfight อะได้เท่าไหร่เนี่ย ไอเชี่ยกูได้ M <laughs> กูได้ M ได้ไงเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจให้กับซินดี้เพื่อนมีป่าตัวไหนน่าสนใจอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายปิ๊ว